เลือกเลยครับว่าอยากกินชิ้นไหน
ใหญ่ทุกชิ้นอะ
<laughs> อร่อยไหม
เนาะ
เนาะ <laughs> คิดว่าถ้ากินกับพี่เบนสองคนเนี่ยเอาอยู่ไหม
ไม่หมด
หมดไหมเบนไหวไหมไม่หมดเหรอ
น่าจะต้องพี่น็อตด้วย
เราว่าถ้าเราเก็บไว้กินทั้งวันแล้วกันเราต้องกินกี่มื้อถึงจะหมด
น่าจะ3
<laughs> 3 มื้อ
ปีกซ้ายปีกขวาตรงกลาง
ใช่
<laughs> เฮ้ยตรงกลางเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวหนักสุดเลยนะ
ใช่ใช่
ผมว่าไปแล้ว5 ชิ้น
ครับผม
ชิ้นที่6โอ้โหไม่อยากโอ้โหไม่อยากเป็นเบอร์เกอร์ที่ไม่อยากหยิบขึ้นมาทุกครั้งที่หยิบแล้ว <laughs> ปวดข้อมือเลยนะตอนเนี้ยคือปวดข้อมือเลยนะหนักมาก อ๋อ อะไรอ่ะ
ว้าวอร่อย
สะใจยิ่งนัก
หนูจะได้กินแป้ง
<laughs> ถ้าเราอยากกินอ่ะเราหยิบไปเลยแล้วเราเอาไก่ไว้ให้พี่
เหรอโอเคไม่งั้นไม่น่าได้กิน
เท่านั้นแหละเราเอาไปเถอะ
หมู
แต่ว่าวิธีการกินเบอร์เกอร์ที่ถูกต้องมันต้องกินอย่างนี้จริงๆนะครับคือแบบว่าจัดให้โดนทุกอย่างทีเดียวนะครับผม แต่คือถ้าเราไม่ไล่ปีกมันออกก่อนอ่ะกัดไม่ได้
ใช่
เพราะปีกเขาใหญ่มากครับ
ตรงกรอบเนี่ย
ลองยืนดิ ผมให้เทียบดู เบอร์เกอร์ตอนแรกเขาบอกใหญ่กว่าหน้าใช่ไหมผมว่าใหญ่กว่าเอวนี่ เข็มขัดเบอร์เกอร์นะครับผม <laughs> คุณได้รางวัลไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยใหญ่จริงนะ ที่เหลือนี่คือ เราว่าจะไม่กินเฮ้ยกินเยอะนะเฮ้ยแบ่งไปข้างนั้นด้วย เฮ้ยเอาเรื่องเขาบอกให้กินข้าวก่อนออกมา
เราจะหิว ไม่มันอร่อยมันกรอบ หนูว่ามีคนอยากกิน
ทำไมอ่ะ เหรอ
มีนะ
เชื่อหนูไหม เพราะหนูเห็นเขามองเรานานมากแล้ว
ไม่ใช่พี่แล้วหนึ่ง
<laughs>
มาเร็วพี่เบน
คนละครึ่ง
มาเร็ว
เขาไม่ยอมเข้ามาเลยนะ ดูเอาคุณกินเลยหนึ่งคำ FC อยากเห็น
ย้อนกลับไปชิ้นสองชิ้นมันเด็กๆกินเป็นไงทีนี้
มันลองหนึ่งสองชิ้นแล้วกันละให้เด็กเขากินนะครับกินน้อยๆผู้ใหญ่กินแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยสภาพ <laughs> ไม่น่าเกิดเป็นผู้ใหญ่เลย โอ้โห